สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่บ้านหัตถเศรษฐีอันนี้เป็นลูกค้าที่สักลายมือกับน้องปาไปแล้วนานยัง
สวัสดีค่ะ ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่งขายอะไรขายเหนียวไก่
เหนียวไก่
เหนียวไก่ขายอยู่ที่ไหนคะ
ยกกระบัตรวัดใหญ่ค่ะ
ขายห่อละ20 บาท
ใช่
เยอะมาก อิ่มมากเมื่อกี้พี่เอามาให้ดูบอกน้องปาไม่กินเดี๋ยวหนูกินทีเดียวค่ะถ้าให้หนูกินทีละนิดเนี่ยมันไม่ชิวหนูกินหมดสามารถกินได้หมดห่อเลย
เพราะแบบคนมีเงินน้อยไงจะได้กินได้
แล้วสักลายมือไปแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตบ้าง
เยอะมาก
อย่างเช่น
หวยก็ถูก มีโชคมีลาภแล้วก็ เงินที่แบบมันไม่มีไงแต่ตอนนี้เริ่มมีแบบ คือ
ก่อนมาสักลายมือนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็เหลือที่พี่เคยเล่าอะแหละว่ามันเหลือบัญชีเนี่ย10,000จาก200,000ก็คือกดออกอย่างเดียวเลย
ขายไม่ดี
ขายไม่ดีใช่
กินทุน
เหมือนแบบโควิดมันเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พอพี่เปลี่ยนมาเป็นข้าวเหนียวไก่แล้วตอนนี้
อ่ะฮะ
ครึ่งล้านแล้วค่ะ
ขยันด้วย
ใช่
ตั้งใจขายของด้วยนะไม่ได้รอโชควาสนาอย่างเดียว
แล้วก็ต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะต้องเหมือนแบบ เอาของใหม่อ่ะขายให้ลูกค้าแล้วเราจริงใจกับลูกค้า
เราทำไม่ลงเนาะ
ใช่
คือแบบเราอยากให้เขากินของดีเหมือนที่เรากินนั่นแหละเรากินแบบไหนก็ทำแบบนั้นยอดขายก่อนสักลายมือกับหลังสักลายมือเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างสำหรับยอดขาย
แต่ ก่อนสักมัน ได้ไม่ถึงหมื่น
ต่อวันนะ
ใช่แต่ตอนนี้คือ วันหนึ่งได้18,000วันหนึ่งนะ
20 บาท
ใช่
20 30แต่เรามีหลายอย่างในชิ้นส่วนไก่ที่ขายใช่ไหม
ไก่อย่างเดียวไก่กับกึ๋น
ไก่กับกึ๋น
ใช่บางอย่างสมมติผสมกันพี่ก็ขาย20
ฮะ
บางเจ้าเขา25 พี่ก็20
อ๋อ พี่ข้าวเหนียวพร้อมไก่ขายเป็นชุดละ20 บาทอย่างเดียว
ใช่
ให้ตายเถอะตักไม่ทัน
<chuckles> ห่อต่อแถว
ฮะ
<chuckles> ต่อแถวแถว
ลูกค้าเขาซื้อกันคนละกี่ห่อพี่
5 ห่อ10 ห่อ
ซื้อไปเก็บไว้ได้
ใช่บางทีเอาไปกินแบบทั้งบ้านเลยเงี้ยบางที ก็จะมีออเดอร์ทุกวัน
แล้วข้าวเหนียวขึ้นราคานะ
ขึ้นไก่ก็ขึ้น
ขึ้นทุกอย่างเลย
<chuckles>
ใจดีมากแล้วขายอยู่ยกกระบัตรเนี่ยขายทุกวันไหม
พี่ขายพุธศุกร์อาทิตย์
ที่ตลาดนัดยกกระบัตรเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะแต่ถ้าวันเนี้ยไปขายนัดบ้านใหญ่บ้านบ่อ
อือหือ มีลูกค้าประจำ
มี
แล้วถ้าวันไหนเราไม่ไปขายลูกค้าต่อว่าเราไหมเนี่ย
มีนะถามว่าทำไมไม่มาแล้ววันธรรมดาทำไมไม่มาอะไรเงี้ย
อือหืออยากให้ขายทุกวัน
เหมือนแบบลองรอ
อร่อยนะเนี่ย
รอ
อย่าเปิ้ลไปแอบกิน
เพื่อว่า <chuckles> แบบบางคนก็บอกว่าเออเนี่ยดีนะไม่ขึ้นราคาเพราะว่าอย่างคนมีเงินน้อยจะได้ซื้อได้ อย่างสมมติคนมี5 คนเงี้ยซื้อคนละห่ออิ่มเลยอยู่ได้ทั้งวัน
โอ้หนูจะบอกว่าสำหรับบางคนเนี่ยนะห่อหนึ่งกินทั้งวันเลยนะ
ใช่
ห่อนั้นน่ะ
สำหรับแม่กินทั้งวันเลย
หนูสองมื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่หนูชอบมีกลิ่นกระเทียมขึ้นมาหนูเป็นคนชอบกินกระเทียมนะคะ
บางคนไม่กินกระเทียมก็ให้พี่เขี่ยออก
อันนี้ชอบ โอ้อันนี้ชอบเวลาไปซื้อเนี่ยอยากจะซื้อกระเทียมมากกว่าซื้อไก่ แล้ว มีคนตามมาสักด้วยเอ๊ะมีน้องร้านข้างๆ
มี มี
ทำไมเขาถึง
เขาเห็นว่าเออน้าไปทำอะไรมา ทำไมน้าขายดีจัง ก็หนูก็ขายนัดเดียวกันนะทำไมหนูขายไม่ได้อะไรเนี่ย
อือฮึ
เราก็เลยบอกอยากให้น้องขายดีก็เลยบอก
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างมาสัก
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นโทรมารายงานทุกวันเลยเนี่ยยอดจากที่ว่า2,000ตอนนี้เขาได้5,000เราก็ดีใจเนาะ
โอ้มีความสุข
ที่ว่า เราแนะนำเขาแล้วเขาประสบความสำเร็จคืออะไรอย่างเงี้ยเออนะวันนี้หนูขายได้5,000นะ4,000นะจากที่ว่าหนูไม่เคยขายได้เลยหนูว่าเงี้ย
ฟังแล้วก็ยิ้มเนาะ
ใช่แล้วก็ หนูขอบคุณน้ามากเลยนะอะไรประมาณเนี้ย ก็จะ ถูกหวยสองรอบเขาอะนะที่แบบเขามาสักรอบแรกเขาได้ธูปไปสองดอกเขาก็จะถูกสองรอบเลย
อือฮึ โอ้ดวงของจริงๆนะ
จุดธูปรอบแรกได้57 57ตรงๆเลยแต่มันเลขอั้นอั้นเขาก็ยอมซื้อ
ยอมซื้อครึ่งหนึ่ง
ใช่ครั้งแรกในชีวิตด้วยนะที่ถูกหวย
เออ อยากลองนะ
โทรมาแบบกรี๊ดลั่นบ้านเลย
แชร์นะ ก็ดีใจเนาะก็ลองดูนะปาจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราเอาความสำเร็จของหลายๆคนเป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะได้มีธุรกิจที่เติบโตขึ้นค้าขายดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ
<chuckles> อืม
จริงๆแล้วการทำธุรกิจซื้อมาทำแล้วขายหมดเนี่ยมีความสุขมากนะพี่เนาะ
ใช่
แล้วพี่ขายดีขึ้นเรื่อยๆอะเราจะภูมิใจมากเลยว่าฉันสำเร็จระดับนี้แล้ว ฉันเป็นร้านในดวงใจติด Top 10 อันตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยใครมาต้องเฮ้ยร้านนี้ทำไมคนมุงเยอะ
<chuckles> ใช่เขาบอกว่าถ้ามาไม่ถึงยกกระบัตรคือ ไม่ได้กินข้าวเหนียวแบบถ้าไม่ได้กินข้าวเหนียวคือไม่มาถึงนัดนี้เขาว่า
ถ้า อ๋อเป็น signature ของตลาดนัดยกกระบัตรนะคะไปหาดูนะเดี๋ยวจะต้องไปแอบไปสำรวจบอกว่าถ่ายรูปมาให้หนูรู้บ้างนะคะน้องปาก็ขอให้พี่มีชื่อเสียงโด่งดังกิจการรุ่งเรืองก้าวหน้ารวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สาธุสาธุสาธุ